ท่านผู้มีเกียรติครับ ขณะนี้ท่านกำลังนั่งอยู่ในบริเวณประตูทางออกฉุกเฉิน ซึ่งอาจจะต้องขอความช่วยเหลือในการเปิดประตูทางออกฉุกเฉิน ในกรณีฉุกเฉินดังต่อไปนี้ครับ ท่านสามารถเปิดประตูทางออกฉุกเฉินได้ก็ต่อเมื่อเครื่องบินจอดสนิท เมื่อสถานการณ์ภายนอกปลอดภัย และได้ยินคำสั่งหรือสัญญาณในการอพยพ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบข้อมูลความปลอดภัย ซึ่งอยู่ในกระเป๋าด้านหน้าเก้าอี้ที่นั่งของท่าน ห้ามเปิดประตูทางออกฉุกเฉินโดยเด็ดขาดหากมีอันตรายอยู่ภายนอก ก่อนเปิดประตูทางออกฉุกเฉิน ให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่า ด้านนอกไม่มีควันไฟ ไม่มีสิ่งกีดขวางในการอพยพ เช่นกิ่งไม้ หรือน้ำที่จะสามารถไหลเข้ามาสู่ในตัวเครื่องบินได้ครับ หากมีข้อสงสัยสามารถกดปุ่มด้านบนเพื่อเรียกสอบถามเพิ่มเติมได้จากพนักงานต้อนรับครับ ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, you seat next to an emergency exit and may be required to open the exit in an emergency. Open the exit only when the aircraft comes to complete stop, when the instruction or signal to evacuate is given, and when the outside condition is safe and free from any danger. Do not open the exit if danger is present. Please review the information on this card and call us anytime if you have any question. Ladies and gentlemen, please be ensured that before you open the exit, look for outside condition. Make sure it's safe to open the exit. If there is dense smoke, fire, or water that may affect the inside cabin, please go to usable exit. 各位贵宾请注意，现在你们坐在紧急出口旁。当紧急情况发生时，我们将要您打开紧急出口。如果你们看到外面安全，飞机完全停稳，或者听到机长的口令，才可以打开紧急出口舱门的。你们可以仔细阅读显牌椅背上的安全数字。如果需要什么帮忙的话，请按上面叫机组人员。谢谢。各位贵宾请注意，如果你们看到外面不安全，外面有火或者水，请您及时使用其他紧急出口。谢谢。สำหรับน้องๆที่กำลังเรียนการบินอยู่ในขณะนี้นะครับผมหรือผู้ที่มีความสนใจที่จะสมัครงานทางด้านสายการบินนะครับ ในเวลาที่เรา brief ผู้โดยสารเนี่ยมันจะมีมากกว่าเพียงแค่คำพูดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อวัจนภาษาต่างๆนะครับ สีหน้า eye contact การมองดวงตากับผู้โดยสารนะครับดูว่าผู้โดยสารสนใจที่จะรับฟัง การ brief ของเราไหม เขาเล่นมือถือหรือเปล่า เขาใส่หูฟังไหม หรือว่าเขาสามารถที่จะรับฟังหรือรับสารที่เราสื่อไปให้กับตัวผู้โดยสารเองได้ไหม บางครั้งผู้โดยสารอาจจะไม่ได้อยู่ใน condition ที่เขาสามารถรับฟังข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับผม ก็อยากจะให้น้องๆที่สนใจในทางด้านอาชีพนี้นะครับ เวลาเรา brief ผู้โดยสารเนี่ย ก็ให้เขาส่งสารไปแล้วผู้รับสารสามารถรับสารนั้นได้จริงนะครับผม บางครั้งผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในบริเวณประตูฉุกเฉินนะครับผมอาจจะเป็นผู้โดยสารกลุ่มสุดท้ายที่วิ่งเข้ามาบนเครื่องบินนะครับสภาพจิตใจเขาหรืออาการกระหืดกระหอบความเหนื่อยของเขา เขากำลังเก็บสัมภาระอยู่บางทีเขายังไม่พร้อมที่จะรับฟังการ brief ของเราก็อยากจะให้เรารอจังหวะ แล้วก็สังเกตความพร้อมของผู้โดยสารก่อนการให้ข้อมูลความปลอดภัยแก่ตัวผู้โดยสารครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าอยากจะให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในบริเวณประตูฉุกเฉินนั้นนะจำนวนมาครบแล้วทุกท่านก่อนถึงจะเริ่มการ brief เราจะได้ brief เพียงแค่ทีเดียว เชื่อว่าน้องๆก็คงทราบอยู่แล้วนะครับว่าบริเวณประตูฉุกเฉินใต้เก้าอี้ที่นั่งเนี่ยไม่สามารถเก็บสัมภาระได้ แต่อยากให้ใส่ใจในเรื่องของสายหูฟังครับผม บางทีการที่เขาเสียบสายหูฟังไว้กับตัวโทรศัพท์ แล้วเขาเสียบโทรศัพท์ไว้ใน seat pocket แล้วสายหูฟังเนี่ยเขายังถือเอาไว้อยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งกีดขวางในการอพยพเหมือนกันครับ การถอดรองเท้า เป็นอะไรที่พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะต้องลำบากใจในการเตือนผู้โดยสารให้สวมใส่รองเท้า เนื่องจากว่าเขานั่งในบริเวณประตูฉุกเฉิน ซึ่งมันจะคาบเกี่ยวกับคำว่ามารยาทในการบริการกับความปลอดภัยครับผม มันจะเป็นเส้นบางๆ อยากให้น้องใช้ทักษะและความสามารถใน skill ทางภาษาของตัวเองในการสื่อสารกับผู้โดยสารให้ผู้โดยสารเข้าใจถึงความปลอดภัยครับ ก่อนจะจบคลิป การให้ข้อมูลความปลอดภัยในบริเวณประตูฉุกเฉินแก่ผู้โดยสารนะครับผมเมื่อกี้พี่พูดถึงว่าให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าจำนวนผู้โดยสารเนี่ยได้มาครบแล้วทุกคนใช่ไหมครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้โดยสารเนี่ยมาครบทุกคน เราจะต้องเดินไปข้างหน้าตัวเครื่องบินครับผมเพื่อตรวจสอบเอกสาร ซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่า passenger manifest จะรวบรวมรายชื่อผู้โดยสาร และจำนวนผู้โดยสารที่นั่งในบริเวณทางฉุกเฉินตรงนั้นครับผม ซึ่งถ้าจำนวน match กับจำนวนผู้โดยสารจริงที่นั่งอยู่ในบริเวณนั้น เราก็สามารถที่จะเริ่มทำการ brief ได้เลยครับ ดังนั้นอยากจะฝากถึงตัวผู้โดยสารครับผม หากผู้โดยสารเข้ามาได้รับฟังคลิปนี้นะครับผม หากท่านทราบว่าท่านอยู่ในบริเวณประตูฉุกเฉินนะครับผม อยากให้ท่านรีบมาสักนิดนึงครับผม เพื่อให้น้องๆที่ทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลความปลอดภัยในบริเวณนี้ได้ทำงานได้โดยครบถ้วน โดยไม่ต้องแรปครับผม ถ้าได้ฟังตอนช่วงต้นคลิปจะได้ทราบว่ามันหลายนาทีอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จะ brief ให้ครบทุกสัญชาติครับผม ไทย จีน และถ้าเกิดว่ามีชาวต่างชาติอื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับผม น้องๆเขาจะได้ไม่ต้อง wrap เร็วจนเกินไปครับผม เพราะว่าตรงจุดนี้ครับผมสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องให้ข้อมูลแก่ผู้โดยสารก่อนออกเดินทางคำว่าก่อนออกเดินทางนี่หมายถึงก่อนที่จะล้อหมุนครับผม เครื่องบินขยับแท็กซี่บนรันเวย์ปุ๊บ นี่คือ late แล้วนะครับ น้องเขาจะต้อง brief ก่อนที่จะล้อหมุนครับผม น้องๆบางคนมีคำถามมาว่า อ้าว คุณครูครับ แล้วถ้าเกิดว่าผู้โดยสารไม่ได้อยู่ใน condition ที่จะสามารถในนั่งในบริเวณประตูทางฉุกเฉินได้ แต่ว่าถูก assign มาให้นั่งในบริเวณประตูฉุกเฉินนั้น หรือซื้อพื้นที่ประตูทางฉุกเฉินนั้น เราจะสามารถย้ายเขาไปนั่งอยู่ตรงไหนได้บ้าง แล้ววิธีการต้องทำอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ผู้โดยสารที่นั่งมากับน้องทารก ผู้โดยสารที่อายุไม่ถึง สิบห้า ปี ผู้โดยสารที่ทานยาบางอย่าง หรือแอลกอฮอล์บางอย่าง ซึ่งทำให้สภาวะเกิดสภาวะมึนงง ไม่สามารถรับสารได้ ไม่สามารถอ่านเอกสารในการ brief ประตูทางฉุกเฉินได้ ผู้โดยสารที่เดินทางกันกับอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ เช่นเครื่องดนตรีนะครับผม ชิ้นใหญ่ หรือแม้แต่คุณแม่ตั้งครรภ์นะครับผม ผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับผม เช่น ผู้พิการทางสายตา แขนและขาใส่เฝือกเดินเข้ามาอย่างเงี้ยครับผม หรือผู้โดยสารที่นั่งรถเข็นวีลแชร์เงี้ยครับผม เราก็ไปดูเอกสารเลยนะครับ แล้วก็ assign ซีที่นั่งใหม่ให้กับผู้โดยสาร แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับผม เราจะต้องขอความคำแนะนำจากหัวหน้าพนักงานต้อนรับนะครับผม ขอคำแนะนำจากหัวหน้าพนักงานต้อนรับ ซึ่งโดยปกติแล้วหัวหน้าพนักงานต้อนรับเขาก็จะอิงกับเอกสารนั่นแหละครับ แล้วก็ assign ที่นั่งใหม่ให้กับตัวผู้โดยสารครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลดีๆให้กับน้องๆที่สนใจทางด้านการบินนะครับผมไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังเคสสนุกๆตลกๆเรื่องราวน่าฟังเกี่ยวกับประตูทางฉุกเฉินให้ฟังนะครับในครั้งหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ